นี่คือรหัส 50,000 บาทที่มีผลถาวรทุกผล ใช้ถึง 80,000 Robux ในการซื้อ มีเงิน 1,000 ล้าน game pass เก็บผลถึง 70 ชิ้น รหัส 20,000 บาทที่มีผลถาวร 39 ผล เผ่า V4 tier 10 ครบทุกเผ่า ค่าหัว 30M ทั้ง 2 ฝ่าย และรหัส 8,000 บาทที่มีขากุดและหูฟังหนาม ดาบ blessing 11 เล่ม และติดคำสาป 3 เล่ม แต่ละ ID โคตรเวอร์หายากสุดๆ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะ แต่ก่อนอื่นเรามาเริ่มที่ ID 1 บาทกันก่อนดีกว่า โอ้1 บาทเวลตันนะครับ เดี๋ยวมีเงิน 26 ล้านคือเยอะมาก fragment อ่ะ 4,000 fragment เยอะนะทุกคนโอ้มีดาบคู่ด้วย มี mastery มาพร้อมนะครับ1บาทมันถูกไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห มีผ้าคลุมคาตาคุริแล้วก็กระจกนะครับ ผลหลักล้านถึง 3 ผลนะครับ ใช้ได้นะ มี dark fragment 1อันนะครับ น่าจะเป็นไก่ตันนะผมว่า ID เนี้ย เรามาดูผลถาวรดีกว่า มีไหม ไม่มีผลถาวรนะครับ แต่ใช้ผล dark อยู่ โอ้ยผล dark ตื่นหมดว่ะทุกคน มีหมัดมังกรด้วยนะครับ คือเราไม่แน่ใจนะว่าเขามีหมัด god หรือเปล่า แต่ไม่ต้องมีก็คุ้มแล้วอะให้เวลตันมาขนาดเนี้ยเดี๋ยวเราเซตหยอดสุดต่อใส่หม้อ2ห่อไก่พวกนี้นะครับ เซตหยอดมาแล้วนะเนี่ย เซตหยอดสุดต่อใส่หม้อ2ห่อนี่มึงโดน มึงโดน โอ้ยโบมเอาปะล่ะ ID 1 บาทก็ PP ชนะ มาดิน้อง โอ้ยโอ้ย โอ้โหที่มันมังกรมันแรงจังวะ โอ้ยเกือบตายเนี่ยเราอะผมอัพไปสายอะไรเนี่ย โอ้โหสายดาบว่าแล้วทำไมผลกากนะครับ มันเปิดเผา V4 ด้วย แม่งโกงชิบหายเลยไอหาเนี่ยตายนะครับ โอ้ มันมีเผ่า V4 อันนี้ก็คือ ID 15 บาท เรามาดูนะครับอุ้ย ID นี้มีหมัด god อ้าวแม่งไม่มีหมัดกำลังจะพูดเลยหมัด god นะครับ แต่ไม่มีหมัดโอ้โห ใช้เป็นผลพิษด้วยนะครับ mastery ไม่มีสักอันเลย เงิน 5 ล้านนะครับ fragment พันกว่านะ เรามาดูดีกว่าว่ามี mastery ดาบไหมของโคตรน้อย แต่มีผลพาวมาให้นะครับ กับ dark fragment 1อัน อันนี้คือกากกว่า ID 1 บาทอีกอะมีปืนพิษแต่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผลถาวรผมเดาเลยว่ายังไงก็ไม่มีนะครับ โอเค ผลถาวรไม่มีนะครับ ราคา 15 บาท ใครจะมีก็บ้าแล้วสุ่มเสร็จแล้วสุ่มได้ผล dark นะครับ ID นี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮาคิยังไม่มี RGB เลย โอ้เหมือนฟาร์มไม่เสร็จอะกากมาก นี่คือ ID มูลค่า 50 บาท อ๋อ มีผลkitsuneมาให้นะครับฟาดครบอะคือทำไม ID มันถูกจังเลยเนี่ยทุกคน เงิน 16 ล้านนะครับ ยังมีคูณ 2 ได้ไงอะแล้วก็ fragment 26,000เรามาสุ่มผลให้น้องเขาเลยดีกว่า ขอผลหลักล้านให้น้องเขาไป โอ้โห ผลทรายโอ้มีผล rocket ถาวรนะครับอ๋อมีผลเดียว เรามาดูของในตัวนะครับ เชดดาบตีบวกแล้วก็ดาบคู่ เฮ้ยมี 3 ดาบแถมมีมาร์ทให้ด้วยนะครับ เท่จัดอะ3ดาบผมชอบมากมันหายากนะครับ แล้วก็มีกีตาร์ book ด้วยนะ มี mastery ด้วยหมัดก็ครบ 600 มาร์ทโอ้ยหมอนี่มันขยันฟาร์มมากเลยอะ game pass เรามาเช็คนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอเค ยังไม่มี game pass สักอันเลยนะ ของในตัวก็จะมีดาบนะครับโอ้ดาบมันค่อนข้างเยอะนะ มี mastery บางอันนะครับ ของสวมใส่นี่ก็ธรรมดานะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่ของค่อนข้างครบโอ้ยผลหลักล้านทุกคน กี่ผลเนี่ย1 2 3 4 5 5 ผลนะมีผลทีเล็กด้วยนะครับ แอบเกรียนขโมยผลทีเล็กเด็กดีไหมเนี่ย <laughs> หยอกเล่นนะครับเราไม่ทำอย่างนั้นไอ้นี่50 บาทเป็นผมผมก็ซื้อนะคุ้มมากแต่ผมไม่รู้ว่าเขาขายจริงหรือเปล่านะและอย่าลืมนะครับร้านแม็กช็อปมีบริการรับฟาร์มแล้วนะ ID เนี่ยเริ่มต้นแค่49 บาทก็ได้แล้วนะครับมีโอกาสได้ดาบคู่ด้วยนะการันตีผลตื่นแน่นอนนะครับถ้าไม่ตื่นก็สามารถมาเคลมกับทางร้านได้นะและนี่คือ ID 100 บาทนะเฮ้ยมีเผ่ามิง V4 ด้วยน้องเขาบอกว่าค่าหัว 2.5 ทั้งโจรสลัดและทหารเรือมีผลถาวรบากี้พาล็อกเก็ตและเผ่ามิง V4 tier 1เรามาเช็คดีกว่านะครับว่ามีผลถาวรจริงหรือเปล่าไหนเขาว่ามีผลล็อกเก็ตมีแล้วนะครับล็อกเก็ตแล้วก็บากี้นะเชโดมีผลพาจริงๆด้วยหุ้ยราคา100ต่ำไปนะครับผมว่า 300-400 ก็ยังขายได้เลยอ่ะแล้วก็เผ่ามิง tier 1นะครับนี่โคตรจวดเฮ้ยน้องเขามีโยรุด้วยเวอร์หรือเปล่าน้องแต่ถ้าใครอยากได้โยรุเขาได้ไหมร้านแม็กช็อปมีบริการนะครับมีเคียวมาด้วยนะครับเฮ้ยผล dark เอ้ยไม่ใช่ผล dark ดิผลเงาแหมมันไอ้เชี่ยนี่เป็นอะไรวะฮะไอ้เด็กน้อยเนี่ยฮะเอ้ยไม่ใช่ผลช็อปเว้ยผมว่านั้นไม่เข้ามึงจะเอาเหรอฮะไอเด็กเกียนไอเด็กเกียนผมว่าของในตัวยังเฉยๆนะครับแต่หมัดก๊อตเนี่ยทุกคนไม่ใช่หมัดก๊อตดิอันนี้มันคือหมัดซุป V1 เว้ยผมว่ายังไงเขาก็ต้องมีหมัดก๊อตอยู่แล้วนะแต่เขาแค่เล่น combo แล้วก็มีทูชิตะนะครับแต่ไม่ได้ฟาร์มมาแต่ถ้าอยากได้มา คือผมไม่ได้ตั้งใจจะขายของเว้ยมันบังเอิญไงเรามาเช็ค game pass เขาดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างขาดแค่หาผลอันเดียวไอ้น้องเวอร์และรหัสนี้มันเกิน100แล้วเนี่ยถ้าเองขาย100ก็ทักมาหาพี่นะ <laughs> พี่อยากได้คุ้มมากไอดีเนี้ยแต่เงินน้อยนะครับเงิน 300,000เองอะกับ fragment 3,000 ไปฟาร์มเงินมาอีกนิดนะสัก 100M อย่างเงี้ยแล้วเราก็มีบริการฟาร์มเงินนะเริ่มต้น30 บาทไปขายกันออกแล้วเดี๋ยวผมจะไม่พูดแล้วขายเยอะเกินเฮ้ยเปิดมานะครับเราเปิดมาเราไหวเราไหวเราไหวเฮ้ยมันกิ้งหนีผมว่ามันกิ้งหนีผมว่านี่โดนล็อก combo นี่กับตาย เรียบร้อยเป็นไงน้องพี่ขึ้น 2.5 ให้เลยนะเนี่ยเมื่อกี้ 2.4 นะครับโอ้โห เนี่ยเราต้องทำคลิปรับจ้างปรับค่าหัวและจาก 30M เหลือ 10M นะครับ <laughs> จ้างลดค่าหัวโอ้ ID 100 บาทยังโหดขนาดนี้ผมไม่อยากเห็น ID 10,000 กับ 20,000 แล้วก็ 50,000 บาทเลยนะครับ ID 10,000 บาทที่มี blessing ถึง 10 เล่มอยากเห็นแล้วเนี่ยว่าจะเป็นยังไงต่อไปก็เป็น ID 100 บาทที่ 2น้องเขาบอกว่ามีเผ่าคูณ V4 tier 10เงินเขียว 17 ล้านมีกีตาร์มีผลเสือค่าหัวจนตลาด 2.5M ไหนเงิน 17 ล้านทำไมเหลือ 16 ล้านเนี่ยน้อง fragment มี 1,000 นะครับแต่เวลตันแน่นอนนะระดับนี้โอ้ยโมจิตื่นหมดเลยปะเนี่ยเชดมีโมจิตื่นหมดเลยนะครับหาคีอะไรเนี่ยสีแดงเหรอเวอร์เดี๋ยวนี้100 บาทได้กันดีจังขายหรือเปล่าถ้าขายก็ทักมานะครับมีดาบคู่มาให้อู้กีตาร์บุ๊กนี่ไงน้องเขาบอกมีเขามีจริงด้วยนะครับกีตาร์บุ๊กมีมาเทอรี่พร้อมนะครับเผ่ากูล V4 tier 10ไม่แน่ใจนะครับว่า V4 tier 10หรือเปล่าผลถาวรมีไหมไม่มีผลถาวรนั้นเราเช็ค game pass ก่อนไม่มี game pass อะไรเลยอ๋อก็สม100อยู่นะครับเราจะออกไป PP ดีไหมไหนๆก็อยู่ใน ID น้องนะครับค่าหัว 2.5 เนี่ยเราจะไปพิสูจน์ว่าเป็นกุล V4 tier 10จริงหรือเปล่าด้วยการแปลงร่างนะครับคือมันจะแปลงร่างเร็วกว่าปกตินะเรายังไม่ได้ดูผลในตัวนี้หรอกโอ้ผลเสือกับผลในนี่ทีเล็กนะครับผลเสือก็แพงแล้วเนี่ยอู้ผลตึงมากเก็บลิมิทานเยอะจังเยอะมากเยอะมากเอ้าน้องเข้า ID อยู่ไม่เป็นไรนะครับถือว่ารีวิวเสร็จไปแล้วและนี่ก็คือ ID 139 บาทจากร้านมาแอคอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่ม V4 tier 1นะครับมีโอกาสได้ทุกเผ่านะทุกคนเท่าๆกันหมดเลยนะเราได้เป็นเผ่าไซบอร์กนะครับอันนี้โอ้เงิน39 ล้าน fragment 65,000นะครับกลางๆนะ fragment ไม่ได้เยอะมากแต่เวลตันแน่นอนนะทุกคนแล้วก็เป็นเผ่าไซบอร์ก V4 tier 1นะครับย้ำว่า tier 1นะครับไม่ใช่ tier 10นะแต่มีดาบคู่มาให้นะครับมาร์ทพร้อมเล่นดาบอื่นมีโอ้ไอดาบโคโค่ไม่มีมาร์ทมีไนท์เบดมีนะเลนโงคุมีเซเบอร์มีดาบคาตาคุริมีนะครับเอาดีมีดากอนไทเดนทุกคนมาร์ทพร้อม PVP เลยเนี่ยซื้อไปเนี่ยปืนไม่ค่อยมีนะครับอยากให้มีมาร์ทปืนมากเลยมันฟาร์มยากนะครับปืนโอ้โหผลกากมากคือผลมันสุ่มนะครับเราไม่สามารถแบบล็อกได้ว่าแบบจะให้ผลหลักล้านทุก ID แต่ก็ยังมีผลหลักล้านนะทุกคนไม่น่าเกลียดมากจะเป็นผลแมกมาตื่นนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยก็สุ่มๆนะครับคือถ้าช่วงไหนผลขายเนี่ยก็จะได้ผลนั้นตื่นนะหรือไม่ก็ถ้าผลแบบดีๆผล ปัดก็เนี่ยมาร์ท600 ครบนะครับคือของพร้อมเล่นนะทุกคนใครสนใจเนี่ยก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับโคตรคุ้มเดี๋ยวเรากลับมาที่ ID 150 บาทน้องเขาบอกว่าค่าหัว 2.5M ทหารเรือ 5,000 มีดาบคู่และผลทีเล็กกับหิมะโอ้ยใครมันตีวะเนี่ยไหนมีดาบคู่จริงด้วยนะครับเย้มาตาดี้พร้อมเล่นนะก็เป็นหมัดก๊อตมาร์ท600เป็นผลมืดตื่นนะครับมาเช็คนะครับว่าจะมีผลถาวรอะไรดีไหมไม่มีเหมือนจะเป็นเผ่าปลา tier 1นะครับเงิน10 ล้าน fragment 1,000 น้อยมากเรามาเช็คของในตัวนะครับมีกระด้า book มาให้โอ้ของโอ้ผลดีเอ้าแล้วไหนบอกไม่ผลทีเล็กกับผลหิมะไงหายไปไหนอะ ID นี้150ผมว่าก็คุ้มอยู่นะ ได้เผ่าปลา tier 1เลยอะ game pass ไม่น่ามีนะถ้าผมเดาเลยไม่มีสักอันเลยนะ game pass นี่คือ ID ที่แพงกว่า ID เมื่อกี้1เท่าก็คือ300 บาทน้องเขาบอกว่ามิง V4 tier 10 game pass เงินคูณ2 mastery คูณ2และดาบโยรุเฮ้ยอย่าเพิ่งกำลังรีวิวไอ้หานี่โดนคนเปิดนะครับเฮ้ยมัน bug อ่ะมัน ping เยอะมัน ping เยอะเปิดพระแม่งนะครับพระตื่นไม่มี skill อีกอ่ะโอ้โหอนาถเกินลูกพี่ไอ้น้องหัด up skill บ้างโอ้ยมัน ping เยอะมาก ping เยอะมากโอ้ ping เท่าไหร่เนี่ย ping มันหรือ ping ผมวะอย่าไปสนใจนะครับดูเงินดีกว่าเงิน100 ล้านนะต่างกับ ID เมื่อกี้มากเมื่อกี้แค่10 ล้านเอง fragment 30,000เรามาดูของไอ้ตัวโอ้โห ตีบวกดาบด้วยนะครับกี่เล่มเนี่ยโอ้5เล่ม6เล่มนะครับที่เห็นมีสมอเรือด้วยแถมมีเคียวด้วยนะครับ3ดาบที่ผมชอบก็มีนะ skill เท่ๆเนี่ยมาดูนะครับว่าน้องเขามีผลอะไรบ้างมีผลเสือผลโมจิแถมที่เก็บผล2ผลนะครับแล้วก็ฟีนิกซ์ด้วยนะโอ้โหผลเยอะผลเยอะแม่งเยอะกว่า ID ผมอีกอะ <laughs> ผลถาวรมีอะไรบ้างเนาะมีแค่ bomb กับ smoke นะที่ผลถาวรแต่ก็ดีนะมีผลติดตัวนะครับเรามาดู game pass นะครับเอ้าไหนว่ามีมาร์ทคูณ2ไงทำไมกดซื้อไม่ได้โกหกหรือเปล่าเนี่ยแต่300เท่านี้แม่งก็โคตรคุ้มโอ้โห โอ้สมตุมผล dark ได้ว่ะเอ้ยมัน ping จังอะเขาบอกว่ามีเผ่ามิง V4 tier 10เราต้องดูให้แน่ใจนะครับว่ามีมิงจริงหรือเปล่าเฮ้ยมีปลา V4 ด้วยผมไม่รู้นะครับว่าเผ่าอะไรคือเขาไม่ได้บอกมานะเนี่ยมิงมีโคตรคุ้มไอดีเนี้ยเวอร์เวอร์เวอร์นะทุกคนเวอร์แล้วเผื่อไปใช้ fragment น้องเขาถ้าน้องดูคลิปนี้อยู่นะครับทักมาทางเพจร้านนะเดี๋ยวเราฟาร์มให้แบบฟรีๆนะครับแต่ต้องส่ง ID นี้มาเท่านั้นนะฟาร์มให้ทั้งหมด 10,000 fragment นะครับนี่คือ ID 500 บาทของน้องแม็กอีคือเขามี Robux มาให้15 Robux โอ้แต่งตัวโคตรเท่แต่งตัวเป็น Grab ด้วยทำไมวะผมขาวนะครับเพราะหนุ่มขับ Grab ID นี้ผลจรวดถาวรเผ่าไซบอร์ก V4 tier 10นอกนั้น tier 1หมดนะครับแสดงว่าเราใช้เผ่าสกาย tier 1นะเพราะว่าเขามีแค่ไซบอร์ก tier 10นะครับเรามาดูผลถาวรดีกว่ามี rocket และโอ้โหผลเดียวเองอ่ะผมนี่อยากซื้อผลถาวรให้ FC จริงๆเลยแต่ถ้าคลิปนี้ถึง10,000ไลค์นะครับเราจะมาทำอัปเกรด ID ผู้ติดตามนะก็คือผมจะเข้ามาเติมซื้อของต่างๆให้เอ้ยโปรเงิน69ล้าน fragment 12,000โอ้ของในตัวก็โอเคนะมีเคียวมีอะไรโอ้ผลkitsuneอยากได้ผลคิสึเนะในคลังตัวเองเพิ่มจังขอขโมยได้ไหมเนี่ยหยอกเล่นเราเช็ค game pass เขานะครับโอ้ไม่มีโอ้โหแต่ ID นี้ก็ตึงนะครับและแล้วก็มาถึง ID 1,000 บาทแล้วนะเฮ้ยบังจอน้องเขาบอกว่าเขามีเผ่าไซบอร์ก tier 10ปลา tier 10มีผลพระถาวรประตูผลจรวดผลช็อปโอ้ ID แต่งตัวโคตรเท่นะครับมี Robux ให้เราทั้ง6 Robux ไหนทุกคนโอ้ มีโยรุก็ไม่บอกกันนะครับของดีเลยเนี่ยอันเนี้ยแล้วก็มีดาบคู่เราดูมาร์ทนะครับว่ามาร์ทครบหรือเปล่ามีมาร์ทหมดเลยเฮ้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 ยมาร์ทกีตาร์ก็มีมาร์ทปืนก็มีนะครับอุ้ย Dark Code ID แรกที่เราเห็น Dark Code นะครับ 1,000 บาท Dark Code ออกมาแล้ว มีผลเสือนะครับสปิริตเนี่ยแม่งยากมากสปิริตมันจะสุ่มได้เรามาดูผลดีกว่ามีผล rocket นะผลช็อปผลประตูมีแค่นี้เหรอผลถาวรอ๋อมีพาด้วยผมลืมเงิน40ล้านนะครับ fragment ต้อง100,000อ่ะ ID 1,000 โคตรเวอร์นะครับถ้า ID 50,000 บาทมันจะเวอร์ขนาดไหนทุกคน มี game pass ดับคูณ2กับที่หาผลยังไม่มีนะครับแต่เผ่ามี tier 10แล้วก็คุ้มนะครับ 1,000 บาทไหนๆแล้วก็แค่ ID น้องเขาแล้วนะครับจะเอาไป PP ค่าหัว 2.6 นะครับถ้าลดมาพี่ก็ขอโทษนะครับแต่ไม่ลดหรอกผมตึงน้องๆรอดูเลย combo ลาวาเจอแน่เจอแน่ โอ้โหตายเย้ยน้องขอโทษและนี่ก็คือ ID 2,000 บาทแล้วนะโหแต่งตัวอะไรเนี่ยโคตรน่ารักนะครับโอ้ยน่าง่วงนะครับเย้โคตรหล่อน้องเขาบอกว่าผลถาวร Rocket Spin เงิน 10M ค่าหัวโจรสลัด 25M Marine 3M ดาบมาร์ทพร้อมทุกเล่มและ Blessing 2เล่มโยรุกับดาบคู่เฮ้ยเปิดมานะครับไม่ตรงปกและเงิน 10M แต่เหลือ 7M นะครับน่าจะสุ่มผลไปแล้ววัยรุ่นคนนี้น้องเขาบอกว่ามี Blessing ดาบมีไหม Blessing curse นะเอ้ยไม่ใช่ curse ดิ sea นะครับถือว่าทะเลอันนี้คือ Blessing อะไร Blessing สายฟ้าถือว่าโอเคอยู่นะครับโยรุก็เป็นขาวดำเรามาดูผลถาวรดีกว่า Rocket กับ Spin มีโยรุจิ๋วด้วย ID แรกที่เพิ่งเห็นโยรุจิ๋วมี Dark Code ไหมอ้าวโอ้ยพระคุณซันต้าโอ้ มีแต่ของตึงๆนะครับเขาบอกว่ามาร์ดาบพร้อมเล่นหมดน้องเขาไม่ครบทุกดาบเลยนะครับตีบวกเกือบหมดนะตึงมาก ID นี้ 2,000 แต่เขาไม่ได้บอกนะครับว่าเผ่าเขา tier ไหน V ไหนนะครับผมมองว่าอาจจะ tier 10 ก็ได้นะ ID 2,000 ใครจะไปรู้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันไงมัดคูณ2มีแล้วโยรุมีแล้วID ครับมี game pass ทุกอันนะครับแต่เผ่าเราไม่แน่ใจไงว่ามีอะไรบ้างถือว่าคุ้มนะครับ 2,000 บาทนี่คือ ID 3,000 บาทแล้วนะน้องเขาบอกว่ามีเผ่า V4 tier 10 ครบทุกเผ่าผลถาวรจรวดน้ำแข็งพระประตูคิสเนะเสือของแต่งครบยกเว้นของวาเลนไทน์ดาบครบยกเว้นโยรุตีบวกดาบเกือบครบทุกเล่มค่าหัวฝั่งโจร 8.5 มารีน 2.8M โอ้นี่ไงค่าหัวตึงจริงด้วยนะครับเกือบ 10M แล้วนะโอ้เงินน้องเขา200 ล้านโอ้ fragment โคตรน้อย fragment น้อยขนาดนี้ก็ไปฟาร์มร้านผมเถอะโอ้ตีบวกดาบนะมีโยรุด้วยโยรุจิ๋วนะครับแต่ไม่มีโยรุเล่มใหญ่อะของแต่งครบโอ้โหเยอะ มีแต่ของตึงๆหมวกคริสต์มาสเขาก็มีนะพูดถึงคริสต์มาสเนี่ย Blox Fruits ปีนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเขาจะมีหมวกคริสต์มาสมาอีกไหมโอ้ผมก็อยากได้เหมือนกันนะอันเนี้ยอยากเก็บให้ได้เหมือนกันผู้เจ้าของตึงมากน้องคนนี้ 3,000 ผลโคตรกากเลยจริงๆมีแค่2ผลเองอะอ๋อมี game pass นะครับไม่มี game pass 2อันนะครับก็คือหาผลเกิดกับดาบโยรุถือว่าตึงนะไม่ได้แย่นะครับ ID นี้แต่งตัวก็เท่นะครับดูดิชุดแม่งเท่มากชุดน้องเขาเนี่ยอะไรอะลายญี่ปุ่นถ้า ID 8,000 บาทเนี่ยมีขากุดด้วยนะกับหูฟังที่ราคาเกิน 20,000 Robux ตีบวกดาบทุกดาบก็ตึงแล้วอะเกือบทุกดาบเลยยกเว้นไทเดนเนี่ยกับไอ้ดาบนี้นะครับที่ไม่มีโอ้เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคนว่าตีบวกดาบได้เรามาดูผลถาวรดีกว่าเขามีผลถาวรเยอะอยู่มี rocket นะครับผลน้ำแข็งแล้วก็จะเป็นผลพระนะครับผลประตูอุ้ยมีผลเสือมีผลคิสเดด้วยผลถาวรเขาเยอะ ID หลักผมอีกอะนี่ผมเล่นเป็นเผ่ากูลอยู่นะครับคือผมไม่แน่ใจนะครับว่าครบทุกเผ่าจริงหรือเปล่าแต่น่าจะครบแหละ fragment มีน้อยนะครับ <laughs> เราไม่กล้ารี ID นี้แต่งตัวน่ารักจังนี่ก็คือ ID 5,000 บาทนะครับผลถาวร8ผล V4 tier 10ทุกเผ่าค่าหัว 31 ทั้ง2ฝั่งค่าหัว 31 จริงๆด้วยนะครับเรามาเช็คฝั่งมาลีนอัลฟาถึง 30M หรือเปล่าโหเกือบถึงนะครับ 2.9 นะแล้วก็เงิน 200 ล้านนะทุกคนเยอะมาก fragment 26,000เรามาดูว่าผลถาวร8ผลเนี่ยเขามีอะไรบ้างมี rocket มีช็อปมีผลมืดผลแมกมาผลพระผลประตูผลสายฟ้าและก็ผลเสือผลค่อนข้างเยอะนะเรามาดู blessing น้องเขาดีกว่าเชดโด blessing ทะเลดาบคู่นะครับชิดติด curse โยรุ สีแดงด้วยดูดเลือดนะครับโคตรแรงเนี้ยน้องมึงตึงยังวะเรามาดูของไอตัวโอ้มีของดีโอ้ผลโคตรเยอะที่เก็บ game pass 5อันเฮ้ยผลมังกรทุกคนผลตึงนะครับผลเนี้ยมี game pass อะไรบ้างขาดแค่ game pass หาผลนะมันแพงอยู่แหละเขาเลยไม่ซื้อกันนะครับหมัดนี่ผมว่ามี7หมัดนะครับ V4 tier 10ทุกเผ่าใครว่าตึงก็เม้นต์มาหน่อยนะครับ 5,000 บาทแถมเสกเจ้าทะเลได้ด้วยนะเนี่ย 30M นะครับทั้งสองฝั่งเลยอะตึงจัดละและนี่ก็คือ ID 8,000 บาทโห การแต่งตัวโคตรเท่นะครับและมี Robux ติดมาให้10 Robux น้องเขาบอกว่ามีขากุดและหูฟังหนามผลถาวรผลจรวดผลทีเล็กผลโมจิผลวิกมัมและผลเสือค่าหัวโจรสลัด20 ล้านทหารเรือ 2.8 ล้าน game pass ขาดแค่ยูรู้กับหาผลเช็ดโตขากุดทุกคนขากุดปลอมหรือเปล่านะแต่ขากุดนี่ราคา 17,000 Robux นะครับกับหูฟังหนามดูดิเฮ้ยมีแม่งมีแต่ของแพงๆนะครับเงินโคตรน้อย เงินน้อยจังอ่ะเขาจะมี blessing ไหมไม่มีนะครับแต่อาจจะเป็นสาย PVP ไงไม่เน้นเข้ามาเล่นไหนมาเช็คผลถาวรนะครับว่ามีจริงหรือเปล่ามี1อันมีโมจิทีเล็กผลสปิริตผลเสือโอ้โห กดผิดที่ผ่านนะผมไม่กดของเขาผิดทุกคนเดี๋ยวขอ ID รู้ในบีบคอผมตายแน่เลยอ่ะสวยจัดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราไปคืนเขาที่หลังนะครับรู้จักกันอยู่เรามาเช็คอวตารนะครับว่าขากุดเนี่ยของแท้หรือเปล่าโอ้โหคนนี้ของแต่งตัวโคตรเยอะอะทุกคนนี่ไงขากุดทุกคนเฮ้ยของแท้ขากุดเอาว่าเนี่ยของ official นะครับก็คือ by Roblox เลยเจ๊ด ID นี้ตึงนะครับแต่ของมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับในตัวนี่คือ ID ที่ผมคิดว่าตึงที่สุดแล้วนะครับ ID 10,000 บาทนะทุกคนน้องเขาบอกว่ามีดาบ blessing 11 เล่มติดคำสาป3เล่ม V4 tier 10 ครบทุกเผ่าค่าหัว 30M และผลถาวรประตูกับสายฟ้าว่าแต่ผลถาวรทำไมเขาน้อยจังอะค่าหัวโอ้ไม่ถึง30นะน้องเขาปั้นเองทำไม่ถึง30โอ้แต่เงินเยอะนะครับเกือบ 300M อะ fragment 28,000เรามาไล่ดูนะครับว่าดาบน้องเขาเนี่ยติด curse จริงหรือเปล่า blessing 10 กว่าเล่มอันนี้เล่มที่1โอ้ยเปิดมาก็ curse เลยสีแดงด้วยเราดูดาบนี้นะครับโอ้โหติดไฟผมยังไม่มีเลยอะ curse สักอันผมไม่ถามน้องเข้ามานะครับน้องเขาไม่ได้เติมสักบาทเลยนะสถานะ blessing นี่ก็คือเขาฟาร์มเองล้วนนะครับคือแม่งบ้าล่าเลยเป็นทานนั่นแหละ3ดาบโอ้โห3ดาบ curse เวอร์เวอร์โอ้อันนี้ติด blessing ทะเลฟอกแลมมีนะครับสายฟ้ามีสไนเบดไม่มีเฮ้ยมีทะเลมีทะเลนะครับ blessing มีแต่ความว้าวอะ ID คลิปเนี้ยก็ยังเหลือ ID 20,000 บาทกับ 30,000 บาทนะ ID นั้นก็คือเทพแน่นอนนะครับสุลต่านเล่นโอ้โห หิมะสบอมีไฟนะครับโอ้โหสายฟ้าอ๋อ ติดหิมะอีกแล้วอันนี้ติดไฟเรายังหา curse อีกอันหนึ่งไม่เจอนะอ๋อนี่ไงสีม่วงตึงมากแล้วก็น่าจะเป็นกีตาร์บุ๊กนะครับโอ้โหกีตาร์บุ๊กไฟด้วยแม่งเวอร์มากเรามาดูผลถาวรน้องเขานะครับมีแค่2ผลนะก็คือนี่สายฟ้ากับประตูนะครับผลถาวรน้อยเกินถ้าผลถาวรครบเนี่ยแม่งแพงกว่า ID 50,000แน่นอนนะครับเพราะ 50,000รู้สึกว่าจะไม่มีเอ้ย spoil ไม่พูดดีกว่าแต่เผ่า V4 ครบทุกเผ่านะ ID นี้และนี่คือ ID 25,000 บาทร้านนี้ก็มีผลถาวรทุกผล game pass เก็บผลถึง40 ผลและเผ่า V4 tier 10 ครบทุกเผ่าโอ้ ID นี้ก็ตึงนะครับอยากเห็น ID 50,000 บาทเลยว่าแม่งจะตึงแค่ไหนขนาดนี้ 25,000เลยเนี่ย เงินน้อยจังอ่ะผมว่าเจ้าของ ID นะครับควรไปใช้ร้านบาร์แอกนะเพราะว่าเงินน้อยมากเรามาดูผลโอ้โห มีผลมังกร5ผลผลคิดนี้5โหดูดิเยอะมากที่เก็บผล41ผลเลยนะครับ7หมัดก็มีนะแต่เขาใช้เป็นหมัดก๊อตผลถาวรนะครับผมคงไม่ต้องพูดเยอะว่าผลอะไรบ้างแม่งเขามีทุกผลเลยเว้ยเชี่ยตึงมากอะดีอย่างเงี้ยผมไม่อยากมีดีแบบนี้บ้างนะครับขอแยกกระซิบนะครับเร็วๆนี้จะมีซีรีส์ออกมาใหม่นะครับก็คือจะเติม Robux ซื้อกับทุกผลเลยนะหรืออาจจะทุกผลก็ได้นะครับถ้าคลิปนี้ถึง10,000ไลค์ดาบยังไม่ได้ตีบวกนะครับงั้นๆนะทุกคนดาบแต่ผลเยอะนะได้ผลเยอะผมชอบตรงที่ผลเยอะเนี่ยโอ้เอาไปลงดันได้คือรวยจัดเลยเนี่ยแต่ของครบนะครับคือพร้อม PVP แน่นอนแต่เงินนี่คือไม่ค่อยพร้อมเล่นนะครับ fragment 100,000เนี่ยสบายนะครับสุ่มเผาได้สบายเลย game pass มีครบอยู่แล้วนะครับไม่ต้องสืบเลยอันเนี้ยมีหมดทุกคนพูดเลยว่ามีหมดผลต้องตื่นหมดทุก skill แน่เลยเราจะลองสุ่มขึ้นมานะครับผลที่คนไม่ได้ทำตื่นฟินิกไปผลฟินิกตื่นนะครับตื่นหมดทุกผลเลยทุกคนคิดว่า 20,000 บาทแพงไปหรือเปล่าหรือว่าคุ้มไหมส่วนตัวผมมองว่าถ้าผมไปเล่นเองหรือว่าต้องเติมเองเนี่ยยังไงก็คุ้มอยู่นะครับกีตาร์บุ๊กให้มามา600อ่ะโหค่าหัว 30M เว้ยเอาเรื่องเดี๋ยวเราไปดูมารีนดีกว่า 10M นะครับมารีนไหนๆเราก็ได้ดีเขาแล้วนะครับเรามาเอาค่าหัวคนอื่นดีกว่าหรือว่าจะโดนคนอื่นเอาค่าหัวปะ อย่าดูถูกฝีมือตัวเองนะครับสักวันผมจะปั้นไอดีผมให้เก่งกว่าทุกคนที่ผมเคยรีวิวมานะครับนู่นนู่นนู่นเวล 2,500เฮ้ยมันโจมตีเราไอ้นี่มันโจมตีกูเหรอโจมตีไม่โดนดิงงเฮ้ยเฮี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 ยโอ้โห ping ทุกคน ping ชิบหายแล้วทุกคนเราต้องหาจังหวะ combo เราให้ได้นะครับมาดิมึงมาดิมาดิมึงมาดิโอ้โหมันเปิดหลบได้ทุกคนไอ้เฮียเฮ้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 ยไอเวลตันเวลตันนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไอ้พระนี่แหละเราจะส่งมันไปสวงสวรรค์ทุกคน กดลาวานะครับกดเรียบร้อยเรียบร้อยมันเดินบักลาวาเรา <laughs> ในข้างหัวด้วยเราไปตอกมันดีกว่านะครับตึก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 บอกเรา noob มันบอกเรา noob แต่มันใช้ผลพาสสแปมน้ำบอกเรา noob และนี่ก็คือตัวสุดท้าย ID 50,000 บาท น้องเขาบอกว่าผลถาวร 39 ผล เผ่า V4 T10 ครบทุกเผ่า มีเงิน 1,000 ล้าน game pass เก็บผลถึง 70 ชิ้น และมีขากูดเฮ้ย ทุกคน เงินพันล้าน มันคือเงินตันของเกมเลยนะครับเนี่ยผมจะไม่ผิดอ่ะ เดี๋ยวผมลองข้ามวันนะครับ จริงด้วย เงินผมไม่เพิ่มแล้วเงินพันล้าน fragment 460,000 blessing ไม่น่ามีนะเพราะเขาไม่ได้แจ้งมานะ ขากุดอีกอ่ะทุกคนดูดิขากุดเวอร์เกินไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหของแต่งตัวเวอร์มากดูดิมีแต่ของ limited นะครับ เรามาดูโหดาบนี่คือตีบวกหมดทุกดาบนะครับ Dark Code ของเลเวนทานโห เก็บผล 70 ผล ทุกคน แต่ผลยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับ แต่ 70 ผลน่ะ มีดาบ มีโอ้โหมี game pass โยรุแล้วด้วยโห ID เวอร์มาก ID เวอร์มาก ID เนี้ยเรามาดูผลที่ไม่มีดีกว่า เขามีหมดทุกผลเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ มีผลปีศาจทุกผลเลยเหรอ เฮ้ย คือเผ่า V4 tier 10ครบทุกเผ่านะครับ ID ดีเวอร์เกินผมซื้อไม่ไหวนะครับ ID นี้แพงเกินนะครับ มีขากุดอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น ID ของน้องคนนี้นะเขาฝากช่องมานะครับเดี๋ยวผมจะให้คนตัดต่อเขาแปะให้นะอย่าลืมไปติดตามน้องเขานะครับอุตส่าห์ให้รหัสเรามารีวิว ผมลืมดูนะครับ ค่าหัว 30M ถ้ามารีนค่าหัว 30M นี่คือไม่ต้องเล่นแล้วอ่ะ มีทุกอย่างให้พร้อม โอ้โห 30M ลูกพี่เวอร์ไปหรือเปล่าเนี่ย ถ้าผมเอา PVP นี่จะได้ไหมวะ น้องเขาจะโกรธผมว่าเดี๋ยวถ้าผมเข้าหัวรถนะแต่เรามั่นใจในฝีมือตัวเองเว้ย ไปเลยนะครับ โอ้ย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 จะตายจะตายจะตายนี่ก่อนนี่ก่อนแปลงร่างนะครับแปลงร่าง นี่ยิงแม่งนะครับโอ้โหมันยิงผมสองคนไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้วไปแล้วผมจะตายผมไม่อยากตายเพราะว่ามันไม่ใช่รหัสผม โอเคโอเคมันไม่ตามแล้วมันไม่ตามแล้วโอ้โหเราขึ้นมาโคตรสูงอะผมพอแล้วทุกคนผมไม่เล่นดีกว่านะครับเรารีตัวทิ้งเลยเดี๋ยวรหัสน้องเขาเสียใครว่ารหัสนี้คุ้มก็เม้นมานะครับแม่งโคตรตึงโอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแต่ละไอดีนี่โคตรตึงเลยอ่ะใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็อยากให้ผมทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์มานะครับเกี่ยวกับ Blox Fruits นะช่วงนี้อยากทำ Blox Fruits เยอะๆนะครับวิวมันดีไปแล้ว bye